สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวโบชิตาวะหิมเลขที่ สิบเจ็ด นะคะ ในวันนี้ดิฉันจะพามาทำเกี่ยวกับสุกี้แห้ง อย่างแรกนะคะ เราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลย
ส่วนผสมนะคะก็จะมีกระเทียม ซอสหอยนางรม ไข่ไก่ น้ำจิ้มสุกี้ น้ำปลา กุ้งขาว น้ำตาล ผงชูรส รสดี ผักกาดขาว ผักบุ้ง ปลาหมึก วุ้นเส้นค่ะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนแรกนะคะ ตั้งกระทะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็กะกะเอานะคะว่าเราจะใช้น้ำมันปริมาณเท่าไหร่ แล้วก็รอให้กระทะร้อนนะคะ เราอาจจะใช้มืออังดูว่ากระทะร้อนพอหรือยังนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่กระเทียม กระเทียมอันนี้นะคะ เป็นกระเทียมหั่นเองเนาะ แล้วก็คนเลยนะคะ พอให้กระเทียมมันมีความหอม สีเหลืองอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องไหม้นะคะ นี่หลังจากนั้นเราก็จะใส่หมูลงไปเลย ของเราจะใช้เป็นสันนะคะ อืม แล้วก็รอนิดนึงเพราะว่าเราตั้งไฟอ่อนนะคะ ไฟกลางๆก็ได้ เราก็รอนิดนึงนะคะ ว่าหมูเขาหั่นชิ้นใหญ่มาก อืม อาจจะนานไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้ตัดออก แล้วก็ไม่ได้เร่งความเร็วด้วย รอแป๊บนึงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ปลาหมึกลงไป ลงไปผัดเลย แบบคนๆให้มันเข้ากันนะคะ รอนิดนึงเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ตัดออก นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่กุ้งลงไปเลย แต่ว่ากุ้งเราไม่ต้องให้สุกมากนะคะ ถ้าสุกมากแล้วมันจะแข็ง พอให้เป็นสีส้มเสมอตัวกุ้งก็พอแล้วค่ะ นี่แล้วก็คนไปเลยให้ทุกอย่างมันเข้ากันนะคะ หลังจากนั้น เราก็จะใช้ไข่ไก่หนึ่งฟองตอกลงไปเลย แล้วเรา ก็จะตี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 ไข่นะคะ ให้มันแตก เราจะไม่คนส่วนผสมเข้ากันนะคะ ถ้าคนไปแล้วไข่มันจะสุกยาก แล้วมันก็จะ ดูสีไม่น่ากินเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าฉะนั้นเราจะตีแค่ไข่ค่ะ นี่พอตีได้ที่แล้วเราก็จะคนทุกอย่างเข้ากันเลยนะคะ ตอนที่เราตีไข่เราจะให้ตีแบบให้มันแห้งนิดนึงเนาะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็สามารถใส่เครื่องปรุงลงไปได้เลย นี่ก็ใส่น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็จะใส่ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะเป็นรสดีครึ่งช้อนโต๊ะพอแล้วนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะกะใส่ตามที่เราชอบได้เลย แล้วก็จะเป็นผงนัว หรือว่าบ้านเราเรียกว่าผงชูรสนั่นเองค่ะ แล้วก็น้ำปลานิดเดียวค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ นิดเดียวเหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มสุกี้ของพันท้ายนะคะ จะใส่สามช้อนโต๊ะ หรือว่าแล้วแต่คนชอบได้เลยค่ะ นี่แล้วก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ คนไปเลย คนให้ทุกอย่างมันเข้ากัน พอสุกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ผัก มีผักบุ้ง ผักกาดขาว แล้วก็วุ้นเส้นค่ะ ใส่ลงไปเลย เรากะกะปริมาณได้ตามชอบเลยนะคะ ว่าเราจะกินกี่คน แบบถ้าทำกินหลายคนหน่อยก็ใส่เยอะหน่อยค่ะ แต่ว่าอันนี้กินคนเดียวนะคะ แค่นี้พอแล้ว เราก็จะใส่น้ำเปล่านะคะ หรือว่าถ้าใครมีน้ำซุป ต้มน้ำซุปไปแล้วสามารถใส่น้ำซุปได้เลยค่ะ แต่ว่าอันนี้ ไม่ได้ต้มน้ำซุปไว้นะคะ ไม่มีน้ำซุปแล้วก็เลยใช้น้ำเปล่าแทนได้ค่ะ ที่ใส่น้ำเปล่านะคะ เพื่อจะไม่ให้สุกี้เนี่ยแห้งมากเกินไปนะคะ มันจะไม่อร่อยมันจะฝืดคอมาก เราเลยใส่น้ำเพิ่มค่ะ ไปดูตอนใส่จานกันเลย